สบายดีทุกคนตอนนี้มาไลฟ์ใหม่เนาะอนามัยเด้ออนามัยเด้อ ชื่อกินนี่ไลฟ์ว่าอนามัยแต่บ่เห็นว่าอนามัยเนาะอนามัยแท้เด้อนี่ค่ะ
ใช้นวมน่ะ
ตัวใดเออจ้ะเปียพัดลมก็บ่มีเนาะจะแล้วแหละบ่
ยัง
คือว่าแล้วแหละห้องตัวใดก็ตอนน่ะย่างไปเต้นขามาเดินมาอนามัยนำกันทุกคนเอื้อยเฮายืนงงอนามัยเด้อมาอัตตปือมาซอยเอื้อยมาเรียนเวียกเฮ็ดงานใครมีเวียกมีงานแนะนำมาได้เด้อจักหลอนบ่หลอนเขาบ่อยากเขาบ่อยากให้เฮ็ดเวียกเย็นอนามัยห้องบ่หลอนกินไปเลยนะห้องน้ำมีห้องให้พักเด้อบ่อนมันอยู่นี่มีหารเศร้าหายได้ยินอยู่บ่วะอาจสิได้ยินอยู่ดอกโอ้ยเบิ่งสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อหน้าสดหน้าสดหน้าแห้งๆนี่เราอยู่ใกล้โรงเรียนประถมทิพเนตรเด้อไผมาอัตตปือมาหลิ้นนำเรานี่เด้อแต่ว่าอีกบ่อีกบ่โดนเราก็สิกลับคือกันแหละนี่ห้องนอนห้องนอนบรรยากาศห้องนอนเนาะกำลังสิอนามัยแต่ว่าเตียงนี่เราอนามัยแล้วแหละห้องน้ำก็สะดวกสบายมีอยู่ประมาณสิบห้องนี่คือภาพบรรยากาศข้างนอกเรามาไล่ใหม่เนาะตอนนี้ห้องแล้วแหละห้องเรายังบ่ทันแล้วซ้ำแต่ห้องน้ำยังบ่แล้วสวยงามสวยงามเตียงนุ่มๆ เตียงนุ่มอะไรได้พี่น้องเลย นุ่มๆเนี่ยมากว้างๆหนึ่งนอนได้ตั้งมาสามคนเด้อมีแต่ไม้ใกล้แคมทางเลยนี่ค่ะโรงแรมชื่ออะไร ไซทีเดตเนาะไผมาไผมาเออไซทีเดตเนาะไผมาตะปือเด้อมีอาหารพร้อมเด้อนี่นี่เบิ่งเบิ่งเฮาสิถ่ายป้ายให้เบิ่งนี่นี่นี่คือป้ายเนาะซูมให้นี่ห้านสิ้นดาดไซทีเดตเด้อมีครบวงจรเลยเครื่องดอกเครื่องดื่มเฮาอนามัยสองห้องก่อนเนาะยังบ่ทันแล้วซ้ำห้องเฮากะห้องเฮาที่รับภารกิจอนามัยกะยังถูพื้นเนาะก็กำลังสิแล้วเลยห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเฮาแล้วเลยโอ้ยยางจะขาดขอโทษนำหลายๆห้องเด้ห้องพักก็ราคาแสนถูกเด้อห้องเฮาที่อนามัยนะเตียงเฮาก็อนามัยแล้วแล้วยังเหลือแต่ยังเหลือแต่ถูพื้นเท่านั้นก็เสร็จแล้วไล่ที่นี่ว่าอนามัยถ้าบ่เห็นอนามัยซ้ำก็เลยมาไล่ใหม่เห็นแต่เตียงนอนโอ้บ่เห็นเฮาว่ะเฮาอยู่พี่เฮาอยู่พี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หมวยเด้อคลิปหน้าหมวยสิพาไปหาหลอกแต่แต่คลิปนี้อนามัยก่อนบรรยากาศตอนนี้ฮ้อนฮ้อนแดดขนาดเลยสิพาหลอกโซเมืองคลิปหน้าสิพาเออคืออะไรคลิปหน้าสิพาหลอกโซเมืองโซเมืองอัตตปือได้ยินอยู่บ่ว่าเสียงเฮานะมาเดินมาผักเตียงกันง่ายง่ายนุ่มๆเป็นแจ๋วใครมีเวียกเห็นงานทำแนะนำหน่อยเด้อว่างงานแฮงว่างงานแฮงโจดโจน โอ๊ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะ จะหน่อยเบิ่งเบิ่งเฮาสิได้ ตอนนี้เนาะเฮาก็สิจบคลิปแหละในใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าสิพาไปเลาะชมเมืองเนาะบ๊ายบายหน้าสดอาจสิตื่นหน่อยนึง